ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบ่เฮ็ดในใจมากับช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับแล้วก็ฝากเพจ แร๊พเปอร์การเกษตรเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องออกมาซองเมืองไห้เมืองนาคือเก่านะครับมื้อนี้ออกมาฉีดสารป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับให้ป้านี่ครับนี่ แปลงข้างๆนี่พี่น้อง ป้องกันไว้นะครับเพราะว่า อันนี้นี่ผลของการใส่ปุ๋ยซ่าพี่น้องเขาว่านพร้อมกันแต่ว่าเพิ่นเมื่อวานปุ๋ยตอนเขาอายุประมาณ อัน เจ็ดสิบแปดสิบมือนะครับมันก็เลยออกห่วงซ่านะครับตอนนี้ก็กำลังสอดขึ้นกันนะครับของป่าเมื่อซี่มาฉีดป้องกันกำจัดเพลี้ยเรียบร้อยนะครับอันนี้แปลงของผมนะครับพันเข่าพันเดียวกันนะครับ ซี พี ตองแปดคือกันนะครับ การบำรุงก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าแปลงของผมเฮ็ดเปียกสลับแห้งของป้าบ่ได้เฮ็ดเปียกสลับแห้งนะครับ มันก็เลยอันนั้นนะครับอาจจะเป็นอันนั้นนะครับ มันก็เลยแตกกอขยายกอดีนะครับอันนี้เขา ซี พี ตองแปดนะครับข้าวเหนียวหอมนะครับอายุเก็บเกี่ยวกันร้อยสิบถึงร้อยสามสิบมือนะครับตอนนี้อายุเก้าสิบเอ็ดมือแล้วพี่น้อง สอดไก่สีเบิดแล้วครับไก่สีก้มแล้วพี่น้อง ก้มแล้วก็จะทำการฉีดนะครับ ฮับห่วงนะครับวันนี้ฮับห่วงก็จะเป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ สิบสามศูนย์สี่สิบหกนะครับผสมกับผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนะครับแป้งนัว ลากาน้ำตาลกลูโคสนะครับสิมาฉีดฮับห่วงนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งเขา ก็ถือว่าห่วงยาวอยู่นะครับนี่ ฟังนี่ก็คือฟังติดก่อไผ่นะครับเบิ่ง ห่วงเขาก็ถือว่ายาวอยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับ ห่วงยาวนะครับบัดนี้พี่ ฟังนี่ สิพาพี่พาน้องเลาะขึ้นไป มองฮอดให้ติดเทียงวันนี้ครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจังใดนะครับเบิ่ง อันนี้เฮ็ดเปียกสลับแห้งพี่น้องเบิ่ง เขาแน่นเอียดเลยนะครับพี่น้องกูนะ ห่วงถามว่าห่วงไงบอกะ ก็ถือว่า ได้การอยู่นะครับห่วงยาวห่วงใหญ่ดีนะครับสำหรับเขา ซี พี ตรงแปดนะครับเขาเหนียวหอมนะครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ หญ้าก็มีอยู่นะครับบ่บ่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าสิบ่มีหญ้ามีคือกันนะครับพี่น้อง มีก็บ่เป็นหยังนะครับนี่พุ่นพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือร่องรอยของโดรนผมนะครับตอนมันกลับโตนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเบิ่ง เปิดอันนี้ก็ของป้านี่ก็เริ่มสอดแล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่อันนี้ก็ ซี พี ตองแปด นี่ คือกันนะครับเพราะว่าพันธุ์เขาก็เอาจากผมนะครับของป้าก็ได้ นี่พี่น้องเบิ่งเปิด พูดนะพี่น้องเสมอกันจัดเลยนะครับ ขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง นี่สิได้เอา ย่านมันเป็นเชื้อรานะครับเม็ดดำเม็ดด่างนี่ดีขนาดนะครับเขาอันนี้ ถามว่าเฮ็ดยากบ่เฮ็ดยากนะครับพี่น้องเขาซีพีตองแปดนี่ เฮ็ดยากเพราะว่ามันเป็น มันหอมนะครับ เพี้ยก็มักนะครับหนอนกอก็มักเลยพี่น้อง แห้งเขาอายุได้ สิบห้าถึงสามสิบมื้อนี่โอ้ยหนอนกอนะพี่น้องเอ้ยลงละนะ คันบ่ฉีดป้องกันนี่ก็อันตรายนะครับเบิ่งพี่น้อง เปิดพูดนะ ขึ้นมาเสมอกันจัดอันนี้แปลงของป้า นี่ครับ แปลงของป้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องนี่ สอดคือกันละแต่ว่าของผมนี่ ห่วงยาวขนาดนะครับพูดนะ เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมาเสมอกันจัดเลยพูดนะ เสมอกันไปเบิดนะครับอันนี้ก็คือเขา ซี พี ตองแปดนะครับผม เดี๋ยววันนี้สิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพุ่นนะครับ มองให้ติดเถียงไปเบิ้งนะครับว่ามันสิเป็นยังไง สิงามคือจังให้ลุมบอเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันเลยครับ เอาบัดนี้ครับพาพี่พาน้องขึ้นมาเบิ้งให้ถึงนะครับสีให้ถึงนี่ติดเถียงพี่น้องก็ถือว่าเบิ้งพี่น้อง เปิดอันนี้ก็กำลังสอดขึ้นมานะครับพี่น้องพุ่น อันใกล้สีก้มก็มีอันกำลังสอดก็มีนะครับพี่น้องพุ่นนะ เปิดพุ่น ขาวจันพานไปนะครับ อันนี้ให้ของป้าแปลงนี่ผัดผัด ซ่อนให้เดียวนะครับพี่น้องแปลกบ่พี่น้อง แล้วก็น้าให้นี่เขาค่อนข้างที่สีงามนะครับ เป็นดิน เป็นดินล้วนปนทรายนะครับนี่ให้นี่ ถอกก้นมูเห็นว่าพี่น้อง ของอันนี้ของป้านะครับแต่ว่าของผมก็นี่ครับกำลังสอดพี่น้องพูดนะ เบิ่งห่วงยาวห่วงใหญ่ดีอยู่นะครับเบิ่งเอิด อันนี้ให้ที่สามนะครับ เดี๋ยวเขาชี้ย่างขึ้นไปเบิ่งให้ที่สองบัดนี้พี่น้อง นี่โอ้ให้ที่สามก็จบอยู่นะครับพี่น้อง ถามว่าหญ้ามีบอกะกะมีนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บ่มีนะครับสำหรับการกำจัดหญ้านะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บอกเลยบ่มีนะครับพี่น้อง ก็สิมีแน่แต่ว่าหลายเบิ่งพี่น้อง เปิดมีแต่ห่วงยาวๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆ เป็นแต่สะอ่อนอยู่นะครับเบิ่งให้ที่สองพี่น้อง พูดนะ เบิ่งห่วงเขาพี่น้องออกมานะเปิด สองถังครึ่งตัวไรพี่น้องพูดนะ มันใหญ่กับห่วงใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เปิดขึ้นมาเสมอกันจัดเลยนะครับ เบิ้งขนาดเฮ็ดคันนาใหม่หนูนะครับนี่มารบกวนเบิ้ง ได้ขุดพูดนะ ขุดนะครับ อัดน้ำคันนานะครับ <laughs> ผู้ใดอัดบ่อยู่ก็คือขุดตรงกลางคันนาอย่างเดียวนะครับพี่น้องก็เหยียบลงไป ให้มันอันนั้นนะครับ มันก็สิอยู่นะครับ เบิ้งปัด ปัดโท ให้ที่สองก็ได้ ขึ้นมาเสมอกันจัดนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ไปเบิ้งให้แรกนะครับ ให้ติดเทียงนี่ แต่ละปีมันบ่งามดอกโอ้พี่น้องเบิ้ง มาเบิ้งห่วง ห่วงซีพีตองแปดพี่น้องเบิ้ง พูดนะ เบิ้งแต่ละห่วงพี่น้อง ห่วงยาวห่วงใหญ่ขนาดพี่น้องพูดนะ เปิด จบคักนะครับบัดนี้สีมาสีดปุ๋ย หับห่วงนะครับเห็นมันก้มจังหน่อยก่อนนะครับ มันกำลังสีสลัดเกสรแล้วนี่พี่น้อง ฉีดไปละรอบหนึงแล้วครับกับน้ำตาลกลูโคสกระเชียวโดนนะครับ พี่น้องเบิ้ง ใบทงก็สะอาดดีอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับมาเบิ้งให้ติดเทียงบาดนี้ มันบ่ค่อยงามนะครับ ให้นี่นะพี่นะ เปิดให้ติดเทียงก็ได้ จบอยู่นะครับพูดนะ พูดนะพี่น้อง มีแต่ห่วงยาวๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆคือกันนะครับ ให้ติดเทียงน้ำบ่ค่อยอยู่ดอกนี่ เพราะว่าเครื่องสูบน้ำก็อยู่นี่ครับ บาดาลอยู่นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เปิดเอาจบขนาดพี่น้องปีนี้ ให้ราคาเขาดีๆได้แม่เพียกระโดดสีน้ำตาลปีนี้คือสิบ่ได้กินผมดอกครับ เพราะว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วเด้สีดสารไพมีโทซินนะครับ ป้องกันกำจัดไว้ก่อนแล้วแล้วก็สิมาฉีดรอบสองอีกพร้อมกับ อ่า ฉีดทำห่วงนะครับก็สิเป็นไพมีโทซินมาฉีดอีกรอบหนึงนะครับ ป้องกันไว้ดีก่อนแก้แก้แล้วมันแก้ยากนะครับ พี่น้องเบิ้ง ห่วงยาวๆห่วงใหญ่ๆเอาสำหรับมื้อนี้ก็สีไปทำกัน สีเข่าสีน้ำต่อก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ